วิธี ถนอมลูก ราสเบอร์รี่ไว้กิน นานๆไว้กินตลอดปีค่ะเพราะว่า มันมีเยอะ กินไม่ทันก็เก็บมาก็เลยจะเอาไป น็อกค่ะเอาไป แช่ช่องแข็งหรือช่องฟรีซไว้ ก่อนจะเก็บ ไว้ค่ะแล้วทีนี้ต้องแผ่ก่อนค่ะแผ่ให้มัน แผ่ในจานก่อนแล้วเอาไปแช่ช่องแข็งหรือช่องฟรีซ นี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ เหลือกินไม่ว่ามันเก็บทุกวันมันก็ กินไม่ทันก็เลยเก็บไว้ค่ะเก็บแช่ช่องฟรีซไว้2 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะแล้วแต่ อันนี้ป้าทิพย์แช่ลืมเลยแช่ไว้เย็นมาเอาออกตอนเช้านี่ค่ะเหมือนก้อนหินเลย เป็นลูกใครลูกมัน จะไม่ติดกันแล้วนี่ ก็ใส่ถุงไว้ค่ะอันนี้ใส่ถุงไว้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะใส่ช่องแข็งไว้เป็นอาทิตย์เนี่ยก็จะสวยสวย เนี่ยไม่ติดกันค่ะเวลาออกมาทำขนมทำเค้กมันก็จะยังอยู่เป็นของใครของมัน แล้วก็จะใส่ถุง แล้วก็ จะทำเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้แช่แข็งเลย เก็บไว้ได้นานค่ะเอาไว้ทำเค้ก ไว้ทำขนม ราสเบอร์รี่ค่ะ เก็บทุกวันทำทุกวันเอาไว้เยอะๆเอาไปกินหน้าหนาวเพราะหน้าร้อนมีผลไม้เยอะ เก็บแช่ไว้อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บใส่ถุง นี่ค่ะเหมือนหินเลย <laughs> เก็บราสเบอร์รี่ใส่ถุง แล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไปเลยค่ะ ทำเป็นแบนแบนแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้หรือจะแบ่งใส่ถุงเล็กๆแค่พอกินครั้งนึงแค่ทำเค้กครั้งนึงก็ได้ค่ะ บางคนก็ใช้น้อยคนก็ใช้มาก แล้วก็เอาไปแช่อย่างนี้ค่ะไปแช่ช่องฟรีซ